สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องแสงรุ้นทีวีสารครับเมื่อนี้นะครับสีพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเอาหังมิมใหญ่ๆนะครับ มากับนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อาจารย์กั้วครับ
ครับผม
มีช่อง YouTube นะครับ ให้ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง
ครับ
ดี จี เค
เจ จี เค จากกอฟาร์มครับผมฝากติดตามด้วยครับ
เจจีเคจากกั้วจากกั้วฟาร์มนะครับ
โอ้
โอ้ยบอกบ่สองครับ
อะไรอ่ะอีกช่องนึง
ให้มันออกแล้ว
อีกช่องนึงครับ
ช่องเจ็ดสีครับผม
ช่อง
<laughs> ถึงโมแมนด้วยครับโมแมน
อันนี้
เดี๋ยวกัน
พันละชั้นครับพันใหญ่นะครับมื่อนี้พาเข้ามาเอาหังมิมครับ
เอาบรรทุกท้ายข้างนี้ใกล้ๆ
ช่องนะครับ ราชันฟิชฮันเตอร์นะครับ
แมนครับ
ราชาแห่งลุ่มน้ำชีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นเบิ่งทั้งนี้บัดนี้
เบิ่งเบิ่งลองเอาเข้าไปใกล้ๆนะ
เอา พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิให้ได้เบิ้งเลยครับหังมิมโอ้ยนี่ครับเบิ้งพ่อพี่น้องเอ้ยหังมิมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งามบ่พอพอพอ
คักขนาดครับ
นี่สิเฮ็ดแบบสัตว์ทะเลทรายได้ป่ะ
เบิ่งกัน
อยู่อยู่ข้างเม้นนะครับเนี่ยบ่ฮู้จักมันไปกินหยังมาเนี่ยครับ
เนี่ย
นี่ครับเม้นเนี่ย
โอ้มันแตกแล้วเดี๋ยว
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยเนาะอันตรายเลยเนาะ
เอ้า มาแล้วตั้งแต่
โอ้ยเกิดมันนัดแน่นะเว้ยโอ้ยเงืดไหล
อย่า อย่าชื่อช่องเบิร์ดเลย
เสีย
แล้วที่ไม่มาโอ้ตายแล้วไปเลย
โอ้ยผุนเด้อครับพี่น้อง
ได้อัดคลิปว่าเราไม่ได้นี่
อาจิว
เอาไม่ได้ไล่แล้วล่ะสิ
บ่เป็นจัง
นี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องมิมใหญ่ๆเดี๋ยวมื้อนี้พันละชั้นจะเอาให้เบิ่งครับ
โตกันจะไปซูนมันหลาย ไป
หยิบเลยเอาเอาอันนี้
พันละชั้นนี่อุปกรณ์มันมีอย่างไร
เดี๋ยวใส่กัน
ตายแล้ว
มุดได้ด้านน้ำเนาะไม่ได้เอาผึ่งเอามิมเนาะ
นี่แต่นี่ก็
เออ
ตัดเอาซิเอา
เพิ่นว่า อันช่องราชันฟิชฮันเตอร์เพิ่น
มันแตกแนวแตกแล้ว
หาแต่หาหาแต่อัน
มุดตะน้ำ
ป่าตัวครับมุดแต่น้ำ
มุดตะน้ำก็โศก
อุปกรณ์ง่ายๆกับบักบวบครับผมบักบวบแห้งง่ายสุดแต่ก็ต้องระวังไฟนะครับต้องควบคุม
แมน นี่ครับพี่น้องขั้นตกมานี่
ตัวไปตัวมัน
มุดตะน้ำก็มุดโศกเก่งเนาะ
คือจิได้กีพร้อมกันเลย
ต้องระวังครับใส่ไปพอแล้วพอแล้วเยอะจุดเลย
บ่มันบ่ติดบ่ติด
ไอ้ควันไปนั่นเลย
โอ้หังใหญ่ใหญ่เลยครับพี่น้อง คุณน่ะ หังใหญ่อีหลีเนาะ
นี่โอ้หังยังเอาไปแก่ไปแก่ดีไปแก่นี่มันกำลังงาม
คักอีหลีว่ะ
จะเห็นอย่างไรจะรู้เปล่าเข้าไปไกล
เบิ่งพี่น้องเออ นี่หยังก็อยู่ไก่ใช่ผู้เอากันเลย
ว่าหายานสิ
ไปว่า
เอาอย่าเพิ่งไปงัดไปล่ะนี่เลี้ยนเบิดอีหลีเด้นี่
แน่นอน เอาท่านจุดนะ
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง ทางงานครับ พูดน่ะ
มันมันไม่ลงไป
ตีมิมใหญ่ครับมื้อนี้
เป่านะ ปากเขาเหม็นต้องไปอยากเป่าย่างถุงเน่าอ่ะ
โอ้มันมาติดอะจุดนะ
มาเอามิ่มว่าออกสงครามโลกมาอย่างไรก็ต้องเลย
เขาเขาว่าเรื่องกดจากไอ้แล้วอากาศเรากินเขาเดี๋ยวมึงแมวเนี่ยมันอูดได้ไหนแต่หักป่ะอย่างนี้แลนอีกรอบนึง เออ
นะครับ
นี่นะครับอูดครับอูดจริงๆครับพี่น้องครับ
นี่นะครับ
อูดจนพยานมัน อะไรก็อูดจนมันเมาหมดแล้วครับพี่น้อง
อันอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นนั่นมีงานศพด้วยครับจักกัน
สมัยยุคปสองนี่บ่ได้ ใส่ฮอดครบเด้
หักเอาเลยดิ
บ่ใส่น้องไปเอา
โอ้ยมันติดเลย
บ่เสียตรงนั้น
มันเพราะหักเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เอาแต่เฮ็ดแต่
เฝ้าไรเถอะเดี๋ยวนี้
เออมันเฮ็ดคลิปไปมันโดนๆแล้วนะ
ไว้มันโดดน้ำหวานเนาะ
มันอีพอพอหลายชั่วโมง
ถ้าข่อยมาผู้ใหญ่เนี่ยข่อยเป้าสามบาทเดี๋ยวข่อยหักเอาเลยเลยเนี่ย
ว่า แม่นบ่
อันนี้เห็นว่าออกช่อง YouTube เลยต้องเฮ็ดให้มันเป็นพิธีการเดี๋ยวเอ่อท่านผู้ชมจะไปเลียนแบบมันเป็นสิ่งที่บ่ถูกต้องเออประมาณนั้นนะเออเนาะบ่ให้ดูดีแล้วฮะ
เราจะเป่าควันหนี
โอ้มึงได้ครับพุ่นน่ะหังใหญ่ๆ
เอาละเอาละ เอามีดมาเอาให้ดึงออกเลย
เอาปาดเอาเจ้า
โอ้
เอาเอาโอ้มันเอามีดออก
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งหัวน้ำหวานครับ
ปาดปาดราชาปาดทั้งเจ้าทั้งนี้มัน
ทางฝุ่นตัว
ทั้งนี้มันไม่มีเคี้ย
ทั้งมิ่มนึกว่าจะทั้งผึ่ง
เจ้าจะปาดเคี้ยออกกัน ไปเช็คดับอีกอะ
ข้างงามนี่เหรอ
เอาเอาไปเช็คตัวนี้คอยอุดให้ไปเช็คไหม
มึงนะครับ
ดึงลงมา
ไปเช็คไหม
ทีมงานนี่มีแต่ช่อง YouTube ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคอยจีเฮ็ดยังให้
ทีมงานตาเขา
ทีมงานตาเขา
แม่งไฟเช็คมาติดได้ปะ
เอางานเขาเราพี่น้องไฟแช็กเบิด
ติดละจะ
เอาเอาอย่าพึ่งเลยเออ โอ้ยท่านท่านใจเย็นๆ
มีการเออเออช่วยกองอีกโอ้ตายแล้ว
โอ้ หัวน้ำหวานทั้งแตก
เดี๋ยวจำเป็น
มันมาเป็นอย่างมันเป็นงามแยก
โอ้พี่น้องมึงเอ้ยทั้งใหญ่คักทั้งมีหมีอย่างมันใหญ่แต่บุ เดี๋ยวเดี๋ยว
จับไปเด้อ
พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งใกล้ๆได้ไหมอ้วนอ่ะ อู้อย่าขู่ใส่เด้อ อย่าขู่ใส่กันเด้อพี่
เฮ้ย
ราชันเสีย
อ้วนอ่ะอาจารย์กั้วครับ
โอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
พีจีเคจากกั้วฟาร์ม บู๊ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หัวน้ำหวานรส
หัวท่อขาตุ้ยนะครับหัวน้ำหวานก็เลย
เอาละไอ้ปอไหลเหม็น
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับวิธีจับมีมือเปล่านะครับพี่น้องเดี๋ยว
เออ ไหนกวดเอา
เอ่อจะจับให้โชว์นะครับ
เอาลิ้นเหลียวออกดูมึงค่อยโชว์มิ้วขนเบื้องไหลแล้ว
เงิน
เอามือปัดออกบ่บ่เอาลิ้นเหลียลิ้นเหลีย
นี่นะครับ มือเปล่า บอมือเปล่าเฮ็ดนะครับมือเปล่า
มือมือมือเปล่าครับมือเปล่าคุณอ่ะ
เฮ็ดจังซี่นะครับผม
เออ
เอาใส่ปากก่อน
อวดนะครับ
เอาใส่ปากใส่ปากอย่าฟอง
เบิ่งนะคุณอ่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับ
อุ้ย สอด
เอาแล้ว
เรียบร้อยครับ
แล้วเห็นบ่ดิ
เรียบร้อยครับ เอ๊ะเอาไปปัดปัดพี่ดิ
ว่าจะของซูเปอร์แมนอย่าว่าจะของซูเปอร์แมนเด้อตัวน้อย
เออพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องครับเบิ้งไลท์ครับ บอกแล้วครับอย่าโชว์ซ่าครับเรียบร้อยครับแม่หนึ่งนี่ไลท์ไลท์ไทยเห็นไลท์บ่เห็นไลท์มันบ่นี่นะครับไลท์ครับ
นี่ครับไล่ไล่มิมนะ
เออ อันนี้บ่แม่นบ่แม่นว่าตั้งเออบ่แม่นว่าตั้งใจมันตอดฟูตั้งใจมันตอดเพื่อที่โชว์พี่น้องในการเอาไลท์ออกนะครับนี่ครับ
เอาถือไว้
เออ
เห็นจากไหนปะ นี่ครับนี่
จับดึงออกนะครับ
เอาปากดูดออกกันตัว
อึ๊บนี่ครับไลท์มันปลายแหลมๆนะครับ
อืม
เอาถือไว้ก่อนหมดเลย
จิ๊บๆครับสำหรับมิมน้อยครับผม
เออ เออ
เอาถือไว้
ผึ่งหลวงต่อตอดกับมาแล้วครับผมบ่เป็น
เออ
เอาถือไว้ถือไว้ก่อน
หยังครับผม
ปะตอก
ต่อปัดก่อนมันจะเช้าเมาแล้วมันจะตอดจากอีก
นี่เอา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 ไซไว้นี่นี่เอาไซไว้นี่นี่เนี่ยจิกันมีหมอก <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งทางมิมเด้อ
เอาไอ้นั่นไหม โอ้ใส่ไปได้ขี่แกนั่นน่ะ
เดี๋ยวสั้นออก
คักขนาดครับ
เดี๋ยวเข้าไปมันอันนี้เดี๋ยวฟัน ฟันอีกฟันอีก
ปัดออก เขาให้เอาใบไม้ปัดออกอะ
เอามือเอามือปัดออกวะ โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางมิม
เดี๋ยวจะเฝ้าจะไปตีมัน มันเจ็บไหมมันเด็กน้อยไปหาตีมัน
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เดี๋ยวมาติดตามเนาะตัวเฮ็ดเพราะทำนี่ไปที่ไว้
อืม
เทียบปัดลินเฮี้ยนหน่อยไว้ดิ
นี่ครับช่องของพี่พันพันใหญ่นะครับพันราชัน
อืม
ราชันฟิชฮันเตอร์นะครับราชาแห่งลุ่มน้ำชี
หาเบิดปลา
ช่อง อาจารย์ อาจารย์กั้วนะครับ
เจ จี เค จากกัวฟาร์ม
เจ จี เค จากัวฟาร์มครับ
ผานงัวอย่าง
เกี่ยวกับวัวเกี่ยวกับควาย
ผานงัวก็ผานป่ามาเอามิมแบบนี้นี่
เกี่ยวกับงัว
ผ่านวัวผ่านปลา
พานงัวกับพานป่าครับ มาหาเอาเมี่ยมเมื่อเนี่ย ติดตามชมต่อไปครับโอ้เบิ่ง
นี่วิธีวิธีมิมตอดอีกแล้วนึงนะครับพี่น้องครับน้ำมิมเนี่ยครับน้ำมิมเนี่ยเห็นบ่เห็นน้ำมิมบ่เอาท้านะครับผมผู้ใดที่แพ้แมลงสัตว์ตัดต่อย
เอามาทา แมลงสัตว์ตัดต่อย
เอาน้ำผึ้งทาผมรับประกันไม่ปวด
ไปไปติดตามตามผม
ไม่ปวดนะครับแต่มันจะบวมเพราะว่ามันบวมเพราะฤทธิ์แต่มันจะไม่ปวดอ่าแล้วพอเราทาไปปุ๊บมันก็จะหายนะครับพี่น้องแมลงสัตว์ตัดกัดต่อย
ไปเบิ่งครั้งต่อไปวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีหังต่อไปครับพี่น้อง
อันนี้ อันนี้เป็นออเดอร์
ถ้าผู้ใดที่แมลงสัตว์ตัดต่อยบ่มีน้ำผึ้งแท้ขายติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์เออ
อืม
ขายประเภทครับขวดละเจ็ดร้อยกว่าพร้อมส่ง <laughs> แบรนด์ละสามร้อยกว่าพร้อมส่งครับ
<laughs>
นิ่มน้อยนะครับมันหายากครับผม
ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิ้งอีกครั้งต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผลงานเมื่อนี้นะครับหังมิมหังใหญ่ๆนะครับ ผมก็นึกว่าจะเป็นหังเผิงครับหังใหญ่หลายนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องแสงอรุณชีวีสารนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องช่องของเฮานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ